มาดูปัญหาของงบประมาณท้องถิ่นนะคะ ตอนนี้ยังถูกตั้งคำถามจากหลายฝ่ายสำหรับกรณีการกู้เงิน สองพัน ล้านบาทของอบจ.สงขลา ซึ่งล่าสุดอดีตประธานสภาอบจ.หลายสมัยมองว่าการกู้เงินจำนวนมหาศาลมาก่อสร้างมาซ่อมแซมถนนไม่ใช่เรื่องจำเป็นเร่งด่วนค่ะ หลังการประชุมสภาอบจ.สงขลาที่มีการเสนอญัตติกู้เงินจากสถาบันการเงินและกองทุนส่งเสริมองค์การบริหารส่วนจังหวัดรวมกว่า สองพัน ล้านบาท เพื่อไปก่อสร้างและซ่อมถนนในความรับผิดชอบของอบจ.แปดสิบสี่ สาย จากทั้งหมด สองร้อยเก้า สายทางก็ยังถูกตั้งคำถามในวงกว้างนะคะ ทางทีมข่าว ThaiPBS ไปสอบถามกับอดีตประธานสภาอบจ.สงขลาหลายสมัย แสดงความเห็นในเรื่องนี้ว่าไม่เคยมีการกู้เงินจำนวนมหาศาลเช่นนี้มาก่อน ส่วนใหญ่จะต้องมีความจำเป็นเร่งด่วน แล้วก็มองว่าการกู้เงิน สองพัน ล้านบาทเพื่อวัตถุประสงค์เดียวคือทำถนน อาจจะเป็นการสร้างภาระหนี้ระยะยาวกระทบกับงบประมาณการพัฒนารายปีที่ต้องนำเงินมาใช้ชำระหนี้เพิ่มขึ้นค่ะ
เป็นที่สงสัยของคนทั้งจังหวัดสงขลาว่า ทำไมถนนเราพังขนาดนี้ถึงใช้เงินถึง สองพัน ล้าน ใช่ไหม ถึง สองพัน ล้านแล้วก็ถ้าเป็นงั้นเนี่ย ท่านนายกประวิตรเนี่ยเอาเงินในอนาคต สองพัน ล้านมาใช้ในสมัยตัวเองเลย สมมุติว่ารองสุโภจะเป็นนายก รอบหน้า เงินพัฒนาเนี่ยผมว่าไม่รู้ถึงไหมปีสักร้อยล้านถูกไหม ถ้ากู้ได้นะ
ขณะที่ภาคประชาชนบอกนะคะว่าผิดหวังกับการบริหารของนายกอบจ.สงขลาที่จะกู้เงินถึง สองพัน ล้านบาทเพื่อพัฒนาถนน เพราะไม่ได้จำเป็นเร่งด่วน ไม่ได้มีข้อมูลของโครงการชัดเจน ซึ่งเตรียมส่งหนังสือระงับยับยั้งไปยังสององค์กรที่ทางอบจ.สงขลาจะยื่นกู้เงิน
คือการอนุมัติ สองพัน ล้านอนุมัติกันหลวมมาก ไม่มีการอธิบายชี้แจงแต่ละจุดว่ามันสำคัญเร่งด่วนยังไง หากไม่ดำเนินการมันเป็นยังไง หากเอาเงิน สองร้อย ล้านที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยจัดการมันทำไม่ได้อย่างไร เรื่องนี้จึงเกิดประเด็นคำถาม ผมไม่อยากให้มองไปในแง่ลบ แต่ผมเชื่อว่าประชาชนที่มองอยู่เขารู้สึกว่ามันมีอะไรอยู่เบื้องหลังในเรื่องนี้
นายกอบจ.สงขลายืนยันว่าการกู้เงินมาสร้างซ่อมถนนให้แล้วเสร็จจะเกิดประโยชน์กับประชาชนมากที่สุด เพราะก่อนหน้านี้มีการทำประชาคมถนนทุกสาย และแจ้งประชาชนว่าจะกู้เงินมาซ่อมสร้างก็เห็นด้วย จึงถือว่าเป็นการทำตามความต้องการของประชาชน และหากสามารถลดอุบัติเหตุลดการเสียชีวิตก็จะถือว่าเป็นความคุ้มค่า
นี่ก็คือเป็นส่วนหนึ่งที่ผมมั่นใจและก็กล้ากล้าทำกล้าคิดกล้าตัดสินใจก็มาจากตรงนี้เป็นส่วนสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราทำการได้เงินมาแล้วเนี่ย เราก็ไปดูดอกเบี้ยดูสถานะทางการคลังการเงินของอบจเพราะงั้นผอ.กองคลังก็ยืนยันมาตลอดว่าการกู้ครั้งนี้ไม่กระทบ กับฐานะการเงินการคลังของอบจและอยู่ในระเบียบวิธีการบริหารจัดการการกู้ได้อย่างถูกต้องตามระเบียบกฎหมาย กฎหมายพระราชบัญญัติพรบต่างๆถูกต้องหมดไม่มีอะไรขัดแย้ง
กรณีการกู้เงินจำนวน สองพัน ล้านบาทของอบจ.สงขลาก็มีการถกเถียงกันอย่างกว้างขวางนะคะ โดยเฉพาะในสื่อสังคมออนไลน์ เกิดการท้าให้จัดดีเบตระหว่างภาคประชาชนทีมบริหาร แล้วก็สมาชิกสภาอบจ.สงขลาจะได้นำข้อมูลมาพูดคุยกัน แล้วก็ให้คนสงขลาพิจารณาตามความจำเป็นค่ะ